Arin&Alan Kids TV ค่ะ ไปไหว้บัตรเอาบุญครับ หนูว่าเดวดับไปกันเลย
ได้ครับ กราบพระบรมได้นะครับ
ตามมาเลยครับไปกันเลย
แล้ววันนี้ค่ะ ช่อง Arin&Alan Kids TV ค่ะ ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปไหว้พระทำบุญนะคะ ที่วัดเก่าแก่ย่านคลองสามวาค่ะ วัดนี้อายุเป็นร้อยปีเลย วัดพระยาสุเรนทร์ค่ะ แล้ววันนี้ค่ะ เราก็ได้ไกด์ตัวน้อยน้องอลันนะคะ ที่จะอาสานะคะ เป็นไกด์พาเพื่อนๆไปเที่ยวชมวัดแห่งนี้ค่ะ ต้องบอกเลยว่าวัดพระยาสุเรนทร์แห่งนี้นะคะ ก็มีสถาปัตยกรรมที่สวยงามมากๆเลยค่ะ ยังคงกลิ่นอายของวัดเก่าในช่วงต้นรัตนโกสินทร์ให้เราได้เห็นกันอยู่ค่ะ
ลูกป้าตัวไม่เลยครับ
และต้องบอกเลยว่าที่วัดพระยาสุเรนทร์แห่งนี้นะคะ ก็เป็นที่ที่ครบครันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งที่กินที่เที่ยวและที่ช้อปปิ้ง และแน่นอนค่ะว่ามีกิจกรรมครบและอัดแน่นแบบนี้คุณจะสามารถใช้เวลาทั้งวันได้แบบไม่เบื่ออย่างแน่นอนค่ะ เดี๋ยวนี้เราจะพาไปดูกันนะคะว่ามีกิจกรรมอะไรให้ทำบ้างภายในวัดนะคะ และพอเราไหว้พระทำบุญเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องอลันก็ขอเดินชมรอบๆนะคะ ซึ่งจะมีเป็นภาพวาดฝาผนังนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ และที่นี่เขามีให้ลอดใต้โบสถ์เพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยนะคะ
ไปเอาปวดกันจะไปเลยครับ ลำไปแน่เลยครับ จับหนูเลย
เดี๋ยวเราตามน้องอลันไปชมบรรยากาศภายใต้โบสถ์กันค่ะ พอเดินลงไปนะคะ ถึงโซนตรงนี้ก็จะค่อนข้างต่ำนิดนึงนะคะ ต้องก้มหัวแล้วลอดเข้าไปค่ะ
มือจืดๆจังเลย มือจืดเฉย
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในนะคะ อ่าเราสามารถนะคะเขียนชื่อเรานะคะ ลงในผ้าสีแดงแล้วนำมาผูกไว้ตรงนี้ได้นะคะ เพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์ค่ะ
อ่าบาดังดับ บาดังเลย
พอลอดโบสถ์เสร็จแล้วน้องอลันก็อยากจะไปให้อาหารปลาบ้างค่ะ วัดนี้นะคะจริงๆตั้งอยู่ริมน้ำเลยค่ะ เราก็สามารถ เดินต่อเข้าไปให้อาหารปลาได้อีกนะคะ นี่เลย อันนี้ก็จะเป็นอาหารปลาที่ทางวัดมีขายนะคะ แพ็คละ ยี่สิบ บาทค่ะ
เพื่อนเพื่อนไปเยี่ยมเรียนครับ
อ่ะให้เลยลูกโยนเลย
ไปตัวใหญ่มากเลยครับ เดือดเลยครับ
พอให้อาหารปลาเสร็จแล้วนะคะ ก็มาตรงมุมนี้บ้าง ก็จะมีเป็นให้โยนเหรียญเข้าไปในบาตรนะคะ
เดือดเลยครับ โดนทำไมโดนเนี่ย กินไม่กินจนจัดด้วยนะจ๊ะ ทำไมเลยครับคุณครับ
ว้าวว้าวว้าวน้องอลันเจอของชอบแล้วค่ะ และสวนสัตว์กับเด็กก็เป็นของคู่กันอยู่แล้วนะคะ ภายในวัดพระยาสุเรนทร์ค่ะ ก็จะมีเป็นฟาร์มแกะให้เข้าไปเยี่ยมชมได้ด้วยนะคะ แต่ว่าโซนนี้ก็จะมีค่าเข้านะคะ สำหรับวันธรรมดาเนี่ยค่าเข้าเพียงท่านละ สิบ บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็จะมีเป็นอาหารสัตว์ขายค่ะอย่างละ สี่สิบ บาทนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในค่ะ ก็คือพื้นที่จะไม่ได้เยอะมากนะคะ แต่ว่าก็มีสัตว์ให้ชมหลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้องแพะนะคะ น้องกระต่าย น้องหนู นกอีมู หรือว่าน้องปลานั่นเองค่ะ บรรยากาศก็บอกเลยว่าร่มรื่นมากๆนะคะ เหมาะแก่การถ่ายรูปเช็คอินมากๆเลยค่ะ นี่น้องแพะนะคะ กรงน้องแพะน้องแกะนะก็จะอยู่โซนนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้น้องอลันก็จะนำแครอทมาให้น้องๆด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นน้องแพะกับน้องไก่นะคะ สำหรับน้องแพะเนี่ยก็จะมีทั้งน้องแพะที่อยู่ในกรงก็คือจะเป็นแพะที่ตัวใหญ่หน่อยนะคะ แล้วก็เขาก็จะมีปล่อยน้องลูกแพะนะคะแพะเด็กๆนะคะ
อ่ะลูก
มาเดินเล่นทำให้เราสามารถ
อลันพูด
ใกล้ชิดกับสัตว์ได้อย่างเต็มที่เลยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ นี่เราก็สามารถให้อาหารแบบใกล้ชิดอย่างนี้ได้เลย นี่น้องแพะกำลังกินแครอทจากมือน้องอลันค่ะ ต้องบอกเลยว่ามาทำบุญที่นี่คุ้มค่ามากๆค่ะ ทั้งอิ่มบุญและอิ่มใจแถมเด็กๆก็ยังมีความสุขนะคะ
หยิบออกมาจากถุงลูก
ได้มาเที่ยวฟาร์มแกะที่วัดพระยาสุเรนทร์ด้วยนะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่ามาที่เดียวได้ครบจบเลยค่ะ
กินอยู่คนเดียวไม่แบ่งเพื่อนกินจับหัวดิ จับหัวหน่อย
และน้องแพะตัวนี้กินเก่งมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าน้องอลันจะเดินไปทางไหนน้องแพะก็เดินตามนะคะมาขออาหารกิน
กินเก่งไหม
และน้องเชื่องมากๆเลยค่ะ น่ารักมากๆเลย นี่แล้วก็เป็นเพื่อนเขาที่อยู่ในกรงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแพะที่ตัวใหญ่หน่อยนะคะ ก็คือจะไม่ได้ปล่อยออกมา แต่นี่จะเป็นแพะเด็กตัวเล็กๆนะคะ น่ารักแล้วก็เชื่องมากเลยค่ะ
ที่ที่นี่มีหนูมาเลยครับนี่เลยครับ
และนอกจากแพะแล้วก็ยังมีน้องหนูตะเภาด้วยนะคะ โซนนี้ก็จะเป็นน้องหนูตะเภานะคะ ที่อยู่ในกรงเราสามารถให้อาหารน้องๆได้นะคะน้องๆก็จะทานเป็นแครอทกับผักบุ้งนะคะ
อารันยื่นไปให้หนูดิ
นี่เลยแบบน้องอลันเลยค่ะ ให้แบบนี้ได้เลยนะคะ
เออ
ดูสิคะเพื่อนๆ น้องๆตาแป๋วเลย หน้าตาน่ารักตะมุตะมิมากๆเลยค่ะ
อ่าน้องจังจับ
และไฮไลท์เลยก็คือน้องตัวนี้เลยค่ะ เจ้านกอีมูนั่นเองค่ะ ซึ่งน้องก็จะกินกล้วยน้ำว้าเป็นอาหารนะคะ ก่อนที่เราจะให้น้องเนี่ยเราก็จะเอากล้วยน้ำว้ามาปอกเปลือกก่อนนะคะ แล้วก็เสียบไว้ที่ไม้ แล้วก็สามารถยื่นให้แบบนี้เลยค่ะ นี่น้องอลันก็เพิ่งเจอนกอีมูเป็นครั้งแรกนะคะ ตอนแรกก็ยังกล้ากล้ากลัวๆอยู่นะคะ ยังไม่กล้าให้นะคะ แต่พออยู่ไปสักพักใช้เวลาอยู่สักพักหนึ่งเนี่ย น้องก็เริ่มมีความกล้าขึ้นนะคะ แล้วก็ดูสิน้องน่ารักมากๆเลย ดูบางมุมก็หน้าตาตลกเหมือนกันนะคะเนี่ย อู้คอยาวๆ แถมยังกินเก่งด้วยแน่ ให้กล้วยตั้งหลายลูกกินเท่าไหร่ก็ยังไม่อิ่มนะคะ
อ่าเลยไปให้
นี่น้องตัวนี้ก็นกอีมูก็กินได้ทั้งกล้วยน้ำว้าแล้วก็ผักบุ้งนะคะ
ให้กล้วยนกกันให้กล้วยนกกัน
แต่กล้วยน้ำว้าก็อย่าลืมปอกเปลือกให้น้องด้วยนะค่ะ
มัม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  นี อร่อยไหม
มีจะจ่ายแล้วนะ
และสำหรับโซนนี้นะคะก็จะเป็นกรงของน้องกระต่ายนั่นเอง แน่นอนอยู่แล้วว่าน้องชอบกินแครอทนะคะ เราก็สามารถซื้อแครอทมาป้อนน้องๆได้ค่ะ แต่ว่าโซนกระต่ายที่นี่เขาก็จะมีสองโซนนะคะ ก็จะเป็นโซนที่อยู่ในกรงแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เป็นโซนที่สามารถให้เราเข้าไปเล่นกับน้องได้นะคะ
มีอีกไหมอ่ะมีอีกไหมอ่ะ
หมดแล้วค่ะ
ป้าบาจันจับจับ
และถัดมานะคะ เราก็จะมาให้อาหารปลาคาร์ฟกันบ้างค่ะนี่ก็จะเป็นขวดนมแบบนี้เลย
ให้ปลาดูดให้ปลาดูด
แล้วก็จะมีอาหารปลาที่ผสมน้ำอยู่ข้างในนะคะ ซึ่งครั้งนี้นะคะ อาหารอาหารสัตว์ที่เราซื้อมาเนี่ย เราซื้อมาทั้งหมด สาม อย่างด้วยกันนะคะ อย่างละ สี่สิบ บาทนะคะ แต่ว่าถ้า สาม อย่างก็คือ หนึ่งร้อย บาทนั่นเองค่ะ อันนี้เลยค่ะ โซนกระต่ายนะคะ โซนกระต่ายที่เราสามารถเข้าไปเล่นข้างในได้นะคะ แต่ว่าพอดีตัวแครอทที่เราซื้อมาหมดแล้วนะคะ เราก็เลยไม่ได้เข้าไปเล่นกับน้องค่ะ แล้วดูเจ้าน้องแพะตัวนี้สิคะเนี่ย ตามเก่งมากๆเลย ตามติดน้องอลันไปทุกที่ทุกทางเลยค่ะ สงสัยยังกินไม่อิ่มแน่ๆเลยค่ะ
ไปบาอุ้มใหญ่จันจับ
และหลังจากที่เราเล่นกับสัตว์จนจุใจแล้วนะคะ ก่อนกลับก็ขอแวะไปสักการะหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ก่อนค่ะ นี่เลยค่ะ ตรงนี้ก็สามารถขึ้นลิฟต์ไปได้ด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่ใช้วีลแชร์นะคะ หรือมีรถเข็นเด็กก็สามารถขึ้นลิฟต์เข้าไปได้เลยนะคะ ข้างบนก็จะเป็นหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ค่ะ นี่เลยค่ะ ถึงแล้วค่ะ นี่พอออกจากลิฟต์มานะคะ ก็จะเจอหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่แบบนี้เลยนะคะ ซึ่งในวันที่เรามาเนี่ยเป็นช่วงเที่ยงพอดีเลยนะคะ ก็ค่อนข้างจะร้อนนิดนึงนะคะ เพราะว่านี่ก็จะเป็นกลางแจ้งนะคะ
อืมบนเดี๋ยวบ๊ายบาย จุ๊บ
และสำหรับทริปอิ่มบุญอิ่มใจวันนี้นะคะ ก็ต้องขอลาเพียงเท่านี้ค่ะ ไกด์ของเราเหนื่อยแล้วนะคะ เจอเจอกันใหม่ในทริปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
เรียนเอาเดินตามบ๊ายบาย